พอฟ้าขาวเช้าตรู่ก็รู้สึกกุมารนึกเศร้าหมองไม่ผ่องใส น้อมประนมบังคมแล้วคลาไคล เข้าห้องในแนบชิดพระบิตุรงค์อภิวาทบาทมูลทูลฉลองเหมือนคำของสามสงวนนวลหงพระอภัยให้ระทดสลดลง เสียดายองค์พระธิดาน้ำตาคลอพระเอ็นเอกคเนขึงรำพึงคิด
ไม่แจ้งจิตเลยว่าเขามาขอ เหมือนตามใต้ในน้ำมาตำโต ถึงแขนโคคงจะกลืนไม่คืนคาย
แล้วคิดจำคำครูดูวันนั้น
ที่หมายมั่นว่าจะสมอารมณ์หมายจะหาไหนได้เหมือนนุชสุดเสียดายลูกผู้ชายชิงชู้ดูสักที จะเล้าโลมโฉมยงให้ปลงจิตแม้นสมคิดก็จะพาสุดาหนีเหมือนอีเหนาเผาเมืองเรื่องยังมี เรายังดีกว่าอีเหนาเป็นเท่าไร
แล้วตรัสเรียกลูกยาเข้ามาบอก
เจ้าจงหลอกลวงแม่พูดแก้ไข เข้าไปถึงจึงทำเป็นร่ำไร ว่าอะไรถึงบิดาจะลาตายเพราะเทวีศรีสวัสดิ์ตัดสวาที่มุ่งมากมิได้สมอารมณ์หมาย
ตั้งแต่เช้าเฝ้านั่งสั่งลูกชายจนตกบ่ายบุตราลาคันไล เข้าในห้องเห็นองค์นางนงลักษ์ทำโสภาคลงกับเพลาเฝ้าร้องไห้สะอื้นรำสำลักกระอักกระไอ นางตกใจจึงถามตามสงกา
พ่อเป็นไรไม่บอกออกให้แจ้งอย่ากันแสงนักเลยจงเงยหน้าแม่รักเจ้าเท่าเทียมกับชีวา ปรารถนาสิ่งใดจะให้ปัน
กุมาราว่า
เพราะพระแม่เจ้าไม่โปรดเกล้าแกล้งฆ่าบิดาฉัน ลูกจะมาลามวยเสียด้วยกัน
ทำโศกสันซบเสือกลงเกลือกกายนางสงฟังยังให้สงสัยนาจึงสำซักสามสวาทเหมือนมาดหมายสินสมุทรสุดดีไม่มีอายทำฟูมฟายชนละนาแล้วว่าพลาง
พระบิดาข้าบาทจะขาดจิตด้วยสุดคิดสารพัดจะขัดขวางพระแม่ตรัสตัดสวาทให้ขาดทางไปรักข้างฝ่ายฝรั่งเมืองลังกา พระน้อยใจไม่อยู่จะสู้มวยเพราะเหตุด้วยความรักนั้นนักหนา พอสิ้นแสงสุริยนต์สนธยา จะพาข้าโจน้ำให้จำตาย
นางฝังบุตรสุดสวาทอนาถนิ่งคิดว่าจริงใจวันมิ่งขวัญหายด้วยความรักหักห้ามความละอายจึงปลอบสายสวัสดว่า
อย่าอาดูลไปแจ้งความห้ามองค์พระทรงยศอย่าเพื่อปลดเปลื้องชีวาสให้ขาดสูญแม่ก็รู้ว่าบิดาอนุกูลจึงต้องทูลตามจริงทุกสิ่งไป เมื่อมิฟังยังคิดพิศวาสเธอฉลาดตามแต่จะแก้ไข ไม่ทานทัดขัดห้ามจะตามใจ แต่อย่าไปโจน้ำน่ารำคาญ
สินสมุทรสุดสบายหายสะอื้นทำชมชื่นวิงวอนด้วยอ่อนหวาน
ลูกจะจำคำสัตย์ปฏิญาณไปว่าขานขอชีวิตพระบิตุรงค์
แล้วจึงผลุนหมุนมาถึงดาบสน้อมประนตทูลความตามประสงค์
ลูกไปทำทุกข์ตรอมจนยอมลง ว่าตามแต่องค์พระบิดาจะปราณี
พระอภัยได้ยินสินสมุทรให้แสนสุดเสน่หามารสีแต่นิ่งนึกตรึกตราจนราตรี ยิ่งทวีทวินโฉมประโลมลานจึงหยิบธรรมรงเพชรเจ็ดกรัต ใส่พระหัตถ์ลูกยาแล้วว่าขาน
เจ้าเอาไปให้องค์นางนงครานเปลี่ยนสังวาลมาให้พ่อจะขอชม
โอรสรับอภิวันแล้วผันผายถึงโฉมฉายชวนชีดสนิทสนมพระบิดรผ่อนสบายคลายอารมณ์แต่ยังตรมตรอมใจด้วยไกลกัน แล้วนบนอบย่อกายถวายแหวนพระว่า
แม้นสุจริตอย่าบิดผันแม่โฉมยงจงประทานสังวานวัน เป็นสำคัญจะได้อ้างต่างพยาน
นางยิ้มหยิบธรรมรงมาทรงใส่ขอบฤทัยวาจาที่ว่าขานแล้วแกล้งว่า
น่าเบื่อเหลือรำคาญไม่ได้การเชโกเป็นโยคี ไม่เรียนรำบำเพ็งให้เคร่งครัดมาเปลี่ยนผลัดกับสีกาหน้าบัดสี แม้นมิให้ก็จะว่าไม่ปราณี กลัวแต่ที่เธอจะทำโจรน้ำตาย
แล้วโฉมยงทรงถอดสังวานรับทำจบหัดยื่นให้เอาไปถวายโอรสรับอภิวาทแล้วนาคกรายมาห้องท้ายเพตราในราตรี เข้านั่งชีดบิตุรงแล้วส่งให้ พระดีใจดังได้โลมนางโฉมสีค่อยลูบหลังลูกยาแล้วพาที
อยู่นอนนี่เถิดนะเจ้าได้เล่าความ
แล้วเอ็นองค์ลงเอกคเนกขเนยพระลูกเกยอยู่กับตักแล้วซักถามพูดถึงแก้วแววตาพงางามสักสามยามเดือนลับจึงหลับไป
ในที่สุดพระอภัยมณีก็ได้เริ่มต้นเดินทางโดยการโดยสารเรือของนางสุวรรณมาลีออกจากเกาะแก้วพิสดารพร้อมกับคนที่อยู่บนเกาะอีกนับร้อยคนโดยฝากฝังนางเงือกน้อยสุวรรณมัจฉาไว้กับพระโยคีซึ่งขณะนี้นางสุวรรณมัจฉาก็ได้เริ่มตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วอายุครรภ์ก็ประมาณ3 เดือนครับแต่พระอภัยมณีก็จำเป็นต้องจากมาเพราะว่าที่นี่จะไม่มีเรือสำเภาแวะเข้ามาบ่อยนักถ้าไม่มาเที่ยวนี้ก็ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ถึงจะได้เดินทางเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมาติดตามรับชมและรับฟังในตอนต่อไปได้กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของลุงทุ่งด้วยนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ